เข้าใหม่ค่ะ Honda Jazz V Plus นะคะ ใครตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้นะ คันนี้ค่ะเป็น Honda Jazz นะคะ รถสวยมาก เครื่องยนต์ 1,500 cc i-VTEC นะคะ นี่เป็นรถสีเทาดำด้วยนะเธอ ไม่เหมือนใครนะคะ ไฟ Daylight มาให้นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ขอบ 15 ยางคุณภาพดีโยโกฮาม่าค่ะ กระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังคงเป็นยอดนิยมของใครหลาย ๆ คนเลย ทุกคนเชื่อไหมผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเลยแหละ ขับดีมากคันนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังให้ครบชุดนะคะ และภายในนะคะมาดูกัน แตะปุ่มยางใต้ H นะคะ เปิดท้ายมาดูกัน